สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนพบกับคำนางในช่องคำนาง Story วันนี้คำนางจะมารีวิวสินค้าที่ซื้อเข้าร้านเสริมสวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวันนี้ไปซื้อมาเนาะหมดประมาณเอ่อ total อยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาทนะเรามาดูกันว่าวันนี้คำนางได้อะไรมาบ้างและราคาเท่าไหร่ของแพงมาก แพงขึ้นน้ำยาย้อมผมก็แพงขึ้นโอ้ อะมาดูกัน อันชิ้นแรกเนาะ สามชิ้นนะคะซื้อมาสามชิ้นอะไรล่ะ สามชิ้นตัวนี้เนาะเป็นน้ำยาฟอกน้ำยากัดผม ของเบอรีน่านะจ๊ะ น้ำยากัดผมของเบอรีน่าสามชิ้นนะคะมันขึ้นราคาหรือเปล่ามาดูกัน อ่อมอ่อมอ่อมขึ้นไหมขึ้นไหม ตกชิ้นละ สามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยห้าบาทนะคะไม่ลดเลยนึกว่าจะสามชิ้นร้อยนะตัวนี้ชิ้นละสามสิบห้าบาท คือถ้าเกิดคำนามมาขายที่ร้านก็สี่สิบบาทนะอ่ะต่อไปชิ้นที่หนึ่งจบไปนะคะชิ้นที่สองต่อมา นี่คือตัวสำคัญคือแชมพูสระผมดูก่อนแชมพูอ่ะตัวนี้ไม่อ่ะตัวนี้ก็คือยังอยู่คงราคาเดิมนะเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นแชมพูโรเรนโรเรนติสนะคะอ่ะต่อไปเป็นโกแฮ โกแฮตัวนี้นะคะตัวโกแฮตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทก็คงราคาอยู่นะยังไม่ขึ้นโอเค โกแฮจะใช้ หลังสระผม เช็ดให้หมาดแล้วก็ใส่เนาะบำรุงผมต่อมาเป็นน้ำยาล้างเล็บเนาะน้ำยาล้างเล็บตัวนี้อยู่ที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทนะคะน้ำยาล้างเล็บตัวนี้ ต่อมา เออตัวนี้สำลีคำนางมีปัญหาเรื่องใช้การใช้สำลีม้วนนะมันดึงยากคำนางเลยซื้อสำลีก้อนมาซึ่งต้นทุนแพงขึ้นเพราะว่าอะไรถึงแพงขึ้นปริมาณมันน้อยแต่ราคามันอยู่ที่สามสิบแปดบาทนะคะตัวนี้สามสิบแปดบาทเป็นสำลีก้อนเนาะ ต่อมาเป็น ตัวนี้ค่ะเป็นตัวฟอกตัวฟอกตัวนี้ราคาก็สูงนะคะทุกคนราคาสูง ตัวฟอกตัวนี้ เขาเรียกว่าตัวปรับ ลดสีผมเนาะ ตัวนี้อยู่ที่ หกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาทนะคะทุกคนหกสิบห้าบาทถ้าคำนางมาขายก็เจ็ดสิบบาทเนาะ ตัวนี้จะเป็น เอ หนึ่งเก้า เนาะเป็นเบอรีน่า เอ หนึ่งเก้า เป็นสี ส้มทอง เอ หนึ่งเก้า สีส้มทองอยู่ที่ราคา หนึ่งเก้า เอ หนึ่งเก้า อยู่ไหนเอ่ย เอ หนึ่งเก้า อยู่ที่ราคาสี่สิบบาทเนาะถ้ามาขายก็สี่สิบห้าเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็น เอ สี่หนึ่ง นะ เอ สี่หนึ่ง เอ สี่หนึ่ง สี่สิบห้าบาทมาขายห้าสิบบาทเนี่ยราคามันจะไม่เหมือนกันราคามันจะต่างกันนะคุณลูกค้า ส่วน เอ หก นะคะ เอ หก จะเป็นสีม่วงเนาะ เอ หก เอ หก อยู่ที่ราคาสี่สิบบาทมาขายก็สี่สิบห้าบาทเนาะ เอ หก อ่าส่วนต่อมาจะเป็นสี เอ สามแปด เอ สามแปด นี่จะสี่สิบห้าบาทขายห้าสิบบาทนะคะ อ่า เอ ยี่สิบเอ็ด นะคะของบริน่าเนาะสี่สิบบาทขายสี่สิบห้าบาทเนาะราคาไม่เหมือนกันนะทุกคนแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นของนี่เลย ตัวนี้จะเป็นของอ่า ยี่ห้อนี้เนาะเดี๋ยวดูราคาก่อน เอ่อราคาอยู่ที่ เดี๋ยวนะ เอ๊ะอยู่ไหนนี่ไง ราคาอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะฮะ อ่า พี สี่สิบแปด ใช่ไหม ถูกไหม พี สี่สิบแปด ของยี่ห้อนี้ ยี่ห้อไลไรแรนนะฮะไรแรนพาสเทลสีพาสเทลเนาะโอ้ราคาหกสิบเก้าบาทถ้ามาขายก็อยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะจ๊ะทุกคน ชมพูพาสเทลเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นของคูเซตตัวนี้ราคาเบาๆเนาะราคาเบาๆเบาๆเบาๆจะซื้อมาสองสองสีคือสีน้ำตาลไหมที่ยอมให้คุณแม่ไปเมื่อวันก่อนนะคะราคาซื้อมาสิบแปดบาทกำลังขายยี่สิบห้าบาทนะตัวนี้กำไรนิดๆหน่อยๆส่วนตัวนี้ก็ของคูเซตเหมือนกันตัวนี้จะเป็นยาย้อมผมสีน้ำตาลเข้มนะคะก็ราคาเดียวกันเนาะอยู่สิบแปดขายยี่สิบห้าเนาะ แล้วสิ่งอีกนึงก็เป็นยางรัดผมยางรัดผมตัวนี้กำลังซื้อมาสิบบาทตัวนี้ไม่ได้มาขายนะตัวนี้มาไว้รัดผมตัวเองแล้วก็ผมที่ชาชาเนาะ โห ของซื้อแค่นี้นะหมดไปทั้งมวลแปดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท ได้แค่นี้แปดร้อยสิบสี่บาทเจ็ดสิบสี่บาทของที่แพงก็คือน้ำยาย้อมผม น้ำยาย้อมผมน้ำยาปรับสีผมที่ค่อนข้างจะแพงอยู่เนาะแพงอยู่เป็นตัวนี้นะอันนี้จะเป็นอ่าครีมลดระดับสีผมลดได้ถึงอ่าระดับที่แปดเลยนะของยี่ห้อนี้เนาะทุกคน Master D Cat นะคะ D Cat ตัวนี้ ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะมันจะลดได้แค่ไหนเนี่ยประมาณนี้ สิ่งที่ราคาสูงเนาะตัวนี้เจ็ดร้อยราคาสูง อันก็เจ็ดร้อยเนี่ยเนี่ยราคาค่อน เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยรวมๆก็ โห เกือบพันนะทุกคนแต่ของได้แค่เนี้ยแค่ถุงนิดเดียวเอง อ่ะอันนี้ก็เป็นการรีวิวการซื้อของเข้าร้านเสริมสวยไทยบ้านคำนางนะคะก็ต้อนรับซื้อสีผมมาอ่าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ไม่แน่ใจว่าเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะเกิดขึ้นจะมีหรือเปล่าแต่ถ้าซัมเมอร์เด็ก หรือว่านักเรียนปิดเทอมก็ต้องการที่จะปรับสีผมเปลี่ยนสีผมนะคะเพราะว่าปิดเทอมอยากเป็นสาวบ้างอยากเป็นหนุ่มบ้างอยากเท่อยากเก๋อยากน่ารักอะไรก็แล้วแต่นะคะก็จะเปลี่ยนสีผมระหว่างปิดซัมเมอร์ปิดเทอมนั่นเองนะคะก็ฝากเพียงเท่านี้นะคะทุกคนยังไงถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเสร็จเฉดสีที่ซื้อมาในวันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มเติมกับที่มีอยู่เนาะที่มีอยู่มีเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง
ที่มีอยู่ก็มีสีประมาณนี้นะคะ มี เอ ยี่สิบสอง มี เอ เจ็ด ก็มีอยู่แล้ว แต่ซื้อมาเพิ่มเนาะก็มีตัวอื่นด้วยมี D cat D cat เอ่อสี นั่นก็มีนะคะ มีไม่เยอะเนาะ มี เอ สิบห้า ด้วย ก็มีไม่เยอะประมาณนี้ เราก็เลยซื้อมาเพิ่มนะคะ เผื่อว่าทุกคนจะ อยากมีสีผมใหม่ และตัวนี้ก็ราคาจะค่อนข้างสูง ตัวนี้จะราคาแพงนะแต่ถ้าลูกค้าคนไหนชอบก็สามารถ จัดได้เลย ตัวนี้ซื้อมาก็ช่วงนี้ลดราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ปกติมันสามร้อยกว่าบาทเนาะ อ่ะ
ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการรีวิวครั้งนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องคำนาง Story ด้วย แล้วก็ฝากช่องคำนาง Cover คำนางนิยายเสียงด้วยนะคะ ยังไงแล้วเจอเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมที่เคารพและก็ขอบคุณ member ที่รักทุกท่านนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าด้วยจ้า ลาไปแล้วสำบายดี บ๊ายบาย 안녕
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เด้อจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ้าจุ๊บจุ๊บ